ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมุดเบาหวานดิจิทัล เอ ไอ ใจดี ในระยะของการทดลองเพื่อทดสอบระบบนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มวิจัยนะครับที่มุ่งพัฒนานวัตกรรมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานในเขตโคราชโดยการสนับสนุนจากสามหน่วยงานหลักครับ ทุกท่านที่เป็นเบาหวานอยู่ใช่ไหมครับ ก็จะมีสมุดประจำตัวที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายๆครั้งเราก็จะประสบปัญหาที่หลากหลาย บางทีเราก็ลืม บางทีเราก็ไม่ได้บันทึก และบางทีเราก็ไม่ได้ใช้งานเท่าที่ควร เราก็เลยจะขอเสนอ solution แนวทางใหม่นะครับ ก็คือเราจะเอาสิ่งที่ท่านมีอยู่แล้ว เข้าไปในระบบดิจิทัล เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานต่อไปครับ ทีนี้เราจะมารู้จักกันว่าระบบสมุดเบาหวานอัจฉริยะนี้มีอะไรให้เราใช้งานได้บ้าง ในการนี้เราจะขอนำเสนอหน้าแรกของการใช้งานครับ ก็คือเราจะมีสมุดประจำตัวผู้ป่วย และท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ปรากฏในสมุดแบบพกพานั้นเรานำมาบรรจุไว้ในแพลตฟอร์มของเราเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่การนัดหมายตรวจไต ตา และก็เท้า หลังจากนี้เราจะไม่ลืมอีกต่อไป หลังจากนั้นค่าที่สำคัญต่างๆ เช่นค่าน้ำตาล และค่าอื่นๆที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา ก็จะนำมาแสดงไว้ในแผนภาพนี้และก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับ และตรงนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ทุกท่านที่ได้ใช้บริการของเรา เราจะมีบริการอีกหลากหลายเลย ที่จะอำนวยความสะดวกให้เราแต่ละคนนั้นสามารถดูแลตัวเองได้จากที่บ้าน และยังทำให้คุณหมอเนี่ยดูแลเราได้อย่างดีมากขึ้นด้วยนะครับ การกรอกน้ำตาล การดูแลข้าวปลาอาหาร การดูแลสุขภาพร่างกาย และก็ผลลัพธ์ต่างๆนะครับ เรื่องของการพยากรณ์ และยังสามารถที่จะพูดคุยกับแพลตฟอร์มของเราด้วยได้ด้วยนะครับ เอ ไอ เจ ดี ยินดีที่จะพูดคุยกับท่านนะครับ การกินยาเราก็จะเตือนให้ว่าถึงเวลากินเมื่อไหร่ เราก็จะบอกท่าน ต่อจากนี้ท่านจะไม่ต้องลืมกินยาอีกแล้วนะครับ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรามีความมุ่งหวังว่าจะมีอย่างอื่นที่จะเป็นประโยชน์กับท่านนำมานำเสนอในลำดับต่อๆไปในอนาคต ระยะนี้เป็นระยะเริ่มต้นและที่สำคัญครับ อยากจะนำเสนอว่าทุกอย่างที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ดูแลเรา ฉะนั้นพวกเราขอเรียนเชิญทุกท่านมาเป็นสมาชิก ร่วมใช้ ร่วมแชร์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของแพลตฟอร์มของเรานะครับ